สวัสดีครับผมร้าน Ap Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า นะครับ วันนี้เรามา test แรงลมนะครับ ก่อนที่จะล้างตู้แอร์นะครับแรงลมนี่ นะครับเปิดสุดนะครับนี่เปิด เบอร์สี่เลยความเย็นสุดนะครับ เบอร์สี่ความเย็นสุดนะครับ นี่นะครับอุณหภูมิก็ไม่ได้ สามสิบสาม สามสิบสามนะครับสามสิบสองนะครับความเย็นไม่ได้เลยแล้วก็แรงลมประมาณ แปดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังล้างนะครับ ว่าความเย็นจะ อ่าแรงลมจะ เพิ่มกว่านี้เยอะไหมนะครับเนี่ยประมาณนี้ แปดจุดเจ็ด ไม่เกินเก้านะนี่นะครับผม ก่อนล้างนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปต่อมาก็จะเป็นหลังล้างนะครับ อ่ามาถึงขั้นตอนเราล้างแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเปิดพัดลมเบอร์สี่นะความเย็นสุดนะครับ มาดูแรงลมกันนะครับก่อนล้างนะครับไม่เกินเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณ แปดจุดเจ็ด นะครับนะครับอันนี้หลังล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูครับ หลังล้างครับ นี่ครับ ยี่สิบนะครับนี่ครับยี่สิบเอ็ดไปแล้ว หลังล้างนะครับ ครับ ความเย็นก็ค่อยๆลดลงแล้วนะครับยี่สิบเก้าแล้วนะครับ ยี่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ จาก จากแปดนะครับจากแปดนะครับจากความเร็วแปดนะครับนี่ครับ ความเย็นก็ค่อยๆลดลงแล้วนะครับยี่สิบหกนะครับเพิ่งสตาร์ทรถนะครับ นะครับ ความเร็วยี่สิบขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ ครับ นะครับเปิดเท่าเดิมนะครับพัดลมเบอร์สี่นะครับความเย็นสุดนะครับ นี่ครับความเย็นยี่สิบห้าแล้วนะครับ นะครับ แรงลมนะครับแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ ลงยี่สิบสามแล้วนะครับ นี่ครับ ความ อุณหภูมิยี่สิบสามนะครับ ออกจากช่องนี้นะครับประมาณนี้นะครับนะครับ ดูครับ เดี๋ยวดูว่ามันสูงสุดมันเท่าไหร่นะครับยี่สิบเอ็ด จุดหกนะครับยี่สิบเอ็ดจุดหก นี่ครับ โดยเฉลี่ยนะครับอ่าก่อนล้างความเร็วความแรงลมนะครับอยู่ที่แปดนะครับ ประมาณแปดไม่เกินแปดนะครับล้างเสร็จนะครับ นะครับยี่สิบขึ้นนะครับยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แรงลมเห็นได้ชัดนะครับนี่ครับ อุณหภูมิก็ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ลงแล้วครับยี่สิบนี่ครับ นะครับเห็นความแตกต่างแน่นอนนะครับสำหรับการล้างแอร์นะครับ จากทางร้าน Ap Auto Air Service นะครับนี่นะครับ เห็นความแตกต่างแน่นอนนะครับ อุณหภูมิยี่สิบแล้วนะครับ วัดจากช่องลมนะครับเปิดพัดลมเบอร์สี่นะครับสิบเก้าแล้วนะครับลงเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับสู้แดดได้สบายครับแบบนี้ครับ นี่ครับโอเคนะครับ